สนับสนุนโดย เอ็ม ซี FiberNet เน็ตบ้านเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน เร็วแรงได้ใจ พร้อมทีมบริการหลังการขาย สำหรับวันหยุดเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาคร หรือว่าสาครอควาเรียม ตำบลโคกขาม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ก็จะเปิดบริการตามปกติ โดยจะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด จนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม หกแปด ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ส่วนวันที่ สอง มกราคมนะคะ ปิดให้บริการค่ะ ซึ่งผู้ปกครองค่ะ ก็สามารถใช้วันหยุดยาวนี้ พาบุตรหลานมาเที่ยวชมพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆกันได้ค่ะ โดยตอนนี้ก็มีพันธุ์สัตว์น้ำให้ชมมากกว่าแต่ก่อนพอสมควรค่ะ แล้วก็มีมาเพิ่มเติม อย่างเช่นในอุโมงค์ปลานะคะ ซึ่งก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่ ก็ได้มีปลาฉลามเข้ามาเพิ่ม มีเต่าทะเลอยู่ในบ่อเต่าด้านหลังอาคาร นิทรรศการกำเนิดเต่าทะเล แล้วก็จุดถ่ายรูปเป็นรูปปั้นปูทะเลขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าประตูทางเข้า อีกทั้งในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ทางสาครอควาเรียม ก็จะมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกกันอีกด้วยค่ะ โดยศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาครหรือว่าสาครอควาเรียมนะคะ ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลโคกขาม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร โดยเปิดให้เข้าชมฟรี วันธรรมดาเปิดเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ เปิดเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ซึ่งจะหยุดให้เข้าชมทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี ซึ่งจะหยุดให้เข้าชมทุกวันพุธและวันพฤหัสนะคะ สัปดาห์ที่ สาม ของเดือน ส่วนเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ค่ะ ทางสาครอควาเรียมนะคะ ก็จะเปิดให้เข้าชมตามปกติค่ะ